เอาต่อได้ไป คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ <coughs> หลวงพ่อมีอะไรจะพูดให้ฟัง <coughs> เล็กน้อยนะนานๆพวกเราจะได้มาพบมาเจอกัน ลงไปคราวที่แล้วนะก็ เออนานพอสมควรนะเกือบเดือนมั้งนะ <coughs> วันนี้เป็นวันที่สิบสอง พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาหลวงพ่ออยู่ในวัดมีการทอดผ้าพระกฐิน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ กับน้องสาวของพระองค์ เป็นประธานในการทอดกฐินที่วัดหลวงพ่อรู้สึกว่าพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมก็ ล้นหลามเพราะ ไปรับเสด็จแต่พระองค์ เสด็จไปกะเป็น สิบหกศูนย์ศูนย์ น.แต่พอเอาเข้าจริงเครื่องเลท ผลที่สุดไป ทอดเสด็จไปถึงก็สิบ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงห้าโมงห้าสิบกว่านาที ก็ค่ำพอสมควร แต่ถึงยังไงงานก็รู้สึกว่าเรียบร้อย ราบรื่นพี่น้องประชาชนก็ล้นหลาม ในวันนั้นนะ อันนี้คือเท้าความให้กับคณะสัตยาญาติโยมได้ฟังว่ากฐินหลวงพ่อทอดนะเนอะ แล้วก็พวกเราท่านทั้งหลายก็คงอยากจะทราบอีกเหมือนกันว่าเอ๊ะ ยอดกฐินใหญ่ขนาดนั้นเท่าได้เท่าไหร่หลวงพ่อนะบางคนก็อยากจะทราบไปถึงขนาดนั้นอีกนะ หลวงพ่อก็ ประกาศอยู่ที่วัดครั้งหนึ่งแล้วล่ะ ว่าปัจจัยจตุปัจจัยที่ยอดกฐินของเรารวมทั้งหมด ได้สิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดล้านหกแสน แต่จตุปัจจัยก็ยังไหลทะลักเข้ามาอยู่ ไปประปรายเพราะนั้นคือจุดใหญ่ตอนนี้นะ เข้ามาใหม่นะอาจจะ คงจะไม่มากนะ อันนี้ก็คือยอดที่ผ่านไปแล้วนะ สิบเอ็ดล้านหกแสน อันนี้ก็คือกฐินในกฐินในวันนั้นนะ ในเมื่อทอดกฐินเสร็จเรียบเรียบร้อยแล้วก็หลวงพ่อก็พักคืนเพียงวันเดียวนะคณะสัตยาญาติโยม วันที่แปดวันที่เก้าก็ได้พักวันที่สิบ หลวงพ่อก็เดินทางไป งานของ หลวงปู่มั่น คือวันครบรอบวันมรณภาพหลวงปู่มั่น หกสิบหกปีนะ หกสิบหกปีให้หลังหลวงปู่มั่นมรณภาพมาได้หกสิบหกปีนั้นลูกหลานนะ แล้วก็หลวงพ่อได้เป็นไปแสดงธรรม ในคืนวันที่สิบแต่วันมรณภาพของท่านก็เป็นวันที่สิบเอ็ด รู้สึกว่าพี่น้องประชาชนก็ล้นหลามมาก ทีแรกหลวงพ่อไปเห็นเนี่ยก็คิดว่าคงจะไม่ ไม่คิดว่าจะแสดงธรรมเพราะเดินทางโอ้ ทั้งเพียงพล้ำทางงานกฐินด้วยพอไปถึงที่นู่นก็ เหนื่อยเดินทางจากวัดไป หลายร้อยกิโลนะเกือบสามร้อยกิโลจากวัดหลวงพ่อไป แต่พอไปเห็นพี่น้องประชาชนขึ้นมาแล้วโอ้ รู้สึกว่าพี่น้องประชาชนให้ความใส่ใจสนใจ หลวงปู่ของเราก็เป็นต้นตระกูลของพระกรรมฐาน หลวงพ่อก็ได้แนวแนะแนวตามแนวแถวที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา ที่ได้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยถ่ายทอด ถ่ายทอดความรู้ ได้ศึกษาได้ปฏิบัติมาอย่างไรก็ถ่ายทอดให้กับคณะสัตยาญาติโยมได้ฟัง ใช้เวลา ถึงชั่วโมงกับสิบห้านาทีนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน <laughs> ยาวพูดยาวพอสมควรนะจากนั้นก็ได้ หลวงพ่อก็ได้ไปนู่นไปพักที่ อำเภอเพ็ญวัดของท่านรัตนะ ห่างไกลจากวัดหลวงปู่ไปพอสมควรไปถึงที่นู่นก็ห้าทุ่มนะ พอถึงห้าทุ่มตอนเช้าก็ ฉันบิณฑบาตแล้วเมื่อวาน เมื่อวานลงอุโบสถอีกต่างหากนะเพราะเป็นวันอุโบสถปักปลักมันตก ตกแรมหนึ่งค่ำตกขึ้นหนึ่งค่ำแต่วันพระเป็นวันที่สิบแต่วันอุโบสถวันที่สิบเอ็ดนะ แต่เมื่อวานก็มาก็ นัดพบกันกับคณะกลุ่มของ คุณชัยลูกของท่านองคมนตรีด็อกเตอร์ชาว มาดูโรงเรียนอุดรพิทยา นกกูลนก นักเรียนล้นห้องเรียน นักเรียนมากกว่าล้นห้อง ขนาดห้องละสาม ห้องละเกือบหกสิบนะห้าสิบกว่านะตามไม่จริงมันสามสิบห้าห้องหนึ่งนะแต่ในห้องนักเรียนมัธยมเขาขยายใหญ่ <coughs> ขึ้นมาแต่ขนาดยังไงก็ ห้าสิบกว่า ก็ยังล้นอยู่ คุณชัยไปเห็นแล้วก็คุณชัยก็เลย อนุมัติแล้วเมื่อวานหลวงพ่อได้เห็นแล้วก็ผมก็พอใจเหมือนกันนะปลื้มใจเหมือนกัน ที่ คุณชัยมีใจใหญ่ที่ช่วยเหลือชุมชนสังคมประเทศชาติให้กับให้ความรู้กับลูกกับลูกกับหลาน เห็นคุณค่าของการศึกษานะ ให้อาคารสี่ชั้นทีเดียวล่ะ แต่ชั้นล่างในโล่งสำหรับให้เด็กวิ่งออกกำลังกายได้ ชั้นสามชั้นเป็นห้องเรียน งบก็ คงจะยี่สิบกว่าล้านเหมือนกันนะการศรัทธาญาติโยมนะ เป็นเงินของของของท่านเองนะ หลวงพ่อเห็นเมื่อวานหลวงพ่อก็มาร่วมสมทบที่นั่นล่ะจากนั้นก็มาขึ้นเครื่อง พอมาถึงกรุง สนามบินแล้วกันนะหลวงพ่อลงมาอะไรคราวนี้นะศรัทธาญาติโยมก็อยากจะรู้จักอีกเหมือนกัน หลวงพ่อเอารถมาเข้าอู่นะพี่น้องลูกหลานศรัทธาญาติโยม เพราะ หลวงพ่อปีนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีคณะศรัทธาญาติโยมบอกโอ้หลวงพ่อควรจะเช็คร่างกายบ้างนะนะ หลวงพ่อมีแต่ไปกับไปใช้รถตลอดตลอดตลอดไปนู่นไปนี่ ร่างกายของหลวงพ่อเนี่ยควรจะเช็คร่างกายบ้าง หลวงพ่อก็บอกว่าหลวงพ่อเนี่ยไม่อยากจะเช็คนะร่างกายเนี่ย ถ้าไปเช็คเข้าไปแล้วคงจะเห็น เหมือนกับเราไปหาโรคไปหา กระรอกกระแตอยู่ในป่าดงพงไพรไปหามันก็ต้องเจอไม่เจอเต่าก็เจอตะกรวดไม่เจอก็เกิดกระรอกกระแตแล้วมั้ย <laughs> อันนี้เขามาหาร่างกายมันต้องเจอแน่แล้วนะ แต่นี้เขาเอาก่อนที่จะไปลงมากรุงเทพขอหลวงพ่อไปเอ็กซเรย์ที่อำเภอนายูงก่อนหลวงพ่อก็เลยไปเอ็กซเรย์ที่อำเภอนายูง เป็นเอ็กซเรย์เครื่องเล็กแต่ว่าจิ๋ว แจ๋วนะจิ๋วแต่แจ๋ว เครื่องเล็ก พอไปสายเข้าไปไปเห็นจริงๆเนี่ยไปเห็นตัวนิ่วในในในไตเนี่ยพ่อ <laughs> หลวงพ่อหังว่าแล้ววะ เออ พอ พอไปเอ็กซเรย์มันก็เจอเลย เออนิ่วในไตสองเม็ดประมาณสักเซนกว่าๆอยู่ในไตนะ เออแต่ได้เขาหมอเขาก็ <laughs> ตื่นเต้นกันเลยทีนี้ <coughs> จากนั้นเขาก็ส่งมาอุดร ส่งมาอุดรหมออุดรก็ไปตรวจหลวงพ่อตั้งแต่เช้ามืดเมื่อวานเลย ไปที่วัดรวมธรรมเอาเครื่อง เอ่ วัดความดันวัดอะไรต่อมีอะไรวัดหัวใจอะไรไปที่วัดรวมธรรมอ่ะ พอจากนั้นเขาก็หา ตรวจเลือดตรวจ ปัสสาวะอะไรลักษณะอย่างนั้นแหละ จากนั้นเขาก็ส่งมาทางกรุงเทพ เมื่อคืนนี้หลวงพ่อลงจากเครื่องแล้วก็เลยไปที่โรงพยาบาล ปิยมหาราชการุณวะ เออเนี่ย ถ้าหลวงพ่อจำไม่ผิดนะ ชื่อว่าอย่างนี้แหละ หลวงพ่อไปก็ไปพบกับอาจารย์หมอ หมอประดิษฐ์นะ แต่ก่อนที่จะพบได้ก็ต้องท่านก็ไปประชุม ใช้เวลานานพอสมควร หลวงพ่อก็นดนัดเกือบสองทุ่มมั้ง ที่ท่านก็มาตรวจให้ มาตรวจท่านก็ดู ดูท่านว่านิ่วของหลวงพ่อเนี่ย ถึงจะเป็นนิ่วตัวใหญ่ก็จริงอยู่แต่มันไม่ใช่อยู่ใน อยู่ในช่องที่มันจะอุด มันจะอุด มันจะอุดท่อปัสสาวะ มันไม่ใช่ตุดอุดสายน้ำมันอยู่มันฝังอยู่ในมันฝังอยู่ในเนื้อไต คงไม่ขัดข้องหลวงพ่อคงจะไม่เป็นอะไร ตามสายตาที่ผมเห็น แต่นี้เขาเลยตรวจหลายๆอย่างเหมือนกันนะตรวจหัวใจตรวจอะไรด้วยนะ แต่ผลที่สุดเขาว่าส่วนรวมใช้ได้ก็คงไม่มีอะไรที่จะหนักหนาแต่ความดันบ้าง แล้วก็หัวใจบ้างเท็จที่เหนื่อยท่านเหนื่อยก็บุ ถ้าหากว่าเหนื่อยไม่ท่านอาจารย์หัวก็ต้องเหนื่อยแหละ มันไม่เหมือนสมัยยังน้อยหนุ่มแหละหลวงพ่อเนี่ยมา อายุเจ็ดสิบ กุฏิของหลวงพ่อก็เป็นที่เนินอีกต่างหาก พอฉันจังหันเสร็จใหม่ๆแล้วก็เดินขึ้นเนิน ปีนี้รู้สึกกุฏิของหลวงพ่อเนี่ยไกลกว่าปกติแต่ก่อนหลวงพ่อเดินแป๊บเดียวก็ถึงเดินอ้าวอ้าวอ้าวเข้าไปเลยแต่ทุกวันให้เดินตอกแตกตอกแตก อะไร กว่าจะถึงกุฏิได้ เออ ปีต่อไปเราไม่รู้ว่าหลวงพ่อจะเดินไหวหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นไปกุฏิของหลวงพ่อเนี่ยนี่แหละอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังคณะสัตยาญาติโยมที่หลวงพ่อ ออกมาจากวัดมีมีอะไร สรุปแล้วก็หลวงพ่อก็มาเล่าให้ฟัง นี่แหละมาเอารถเข้าอู่ มาเช็ครถ เช็ครถคือคืออะไรเช็คร่างกายของเราเนี่ยนะร่างกายของเราจะทนไหวไหม เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะคณะสัตยาญาติโยม ทุกคน สรุปแล้วหลวงพ่อสรุปลงมาแล้วว่าพวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้ถึงยังไงต้องมีจุดจบวันหนึ่งแน่ๆไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยเลย หลวงพ่อพิจารณาแล้วพิจารณาอีกคิดแล้วคิดอีกทบทวนแล้วทบทวนอีก เออ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนะ หลวงพ่อก็ภาวนาไว้อยู่เสมอนะสุศรัทธาญาติโยมนะ ไม่ ไม่หลงตัวไม่ลืมตนระลึกถึงความตายมรณังเมภวิสติ ข้าพเจ้าจะต้องตายอีกสักวันหนึ่งข้างหน้า อ้าวหลวงพ่อจะไม่ท้อใจเหรอ ไม่หมดกำลังใจเลยคิดว่าตัวเองจะตายอย่างนั้นไม่ กำลังใจยิ่งเข้มแข็งขึ้นไปอีกไปท้อมันทำไม เกิดมาแล้วก็ตายสิ่งไหนที่มันดีดีรู้ไหมดีเราจะต้องทำความดีให้มากที่สุดสิ่งไหนที่หนังสิ่งไหนที่มันไม่ดีอย่าทำ ถ้าทำไปแล้วเมื่อทำอยู่ในจิตติดจิตติดใจของเราแล้ว ถึงจะตายไปมันก็ไม่ใช่หยุดอยู่เพียงแค่นั้นมันยังส่งผลสู่ปรโลกภายภาคหน้าอีกตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะเพราะนั้นเราทำแต่คุณงามความดีเมื่อเราทำคุณงามความดีเอาถึงจะตายก็ตายตายไปก็เนี่ยคุณงามความดีจะส่งเราถึงปรโลกภายภาคหน้าไปอีก อย่างที่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายที่ท่านบำเพ็ญ บุญกุศลของ พระองค์แต่ละพระองค์ท่านก็บำเพ็ญติดภพติดชาติจนผลสุดท้ายก็ท่านได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล เป็นพระอริยบุคคล ไม่ใช่ทำท่านทำชาติเดียวนะ ท่านมาทำมาเป็นภพเป็นชาติติดภพติดชาติมานมนานนะ แต่พวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาท บางคนก็เห็นว่าการสาะแสวงหาทรัพย์นี่แหละสำคัญเลย เออกลางค่ำกลางค่ำกลางคืนไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเออดุด่าว่ากล่าวลูกน้องบริวารเคี่ยวเข็น มีแต่เรื่องหาเงิน แต่ตามไม่จริงหาเงินเนี่ยถึงจะหาได้มากขนาดไหนก็เถอะนะ หาเงินเงินในส่งไปถึงโรงพยาบาล นะ เงินในส่งถึงโรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลก็นั่น เป็นค่าใช้จ่ายค่ามดค่าหมอค่าดูแล ค่าห้องค่ายุกค่ายาค่าอะไรต่อมีอะไร ถึงโรงพยาบาล พอที่สุดก็ตายในโรงพยาบาล อ่าแปลว่าเงินเนี่ยที่เราหาเนี่ยแทบล้มแทบตายเนี่ยส่งเราถึงโรงพยาบาลนะ แต่พอออกจากโรงพยาบาลเนี่ยญาติไป ญาติพี่น้องสามีภรรยาลูกหลาน ญาติโกโหติกาที่รักเคารพเราว่าญาติของเราดีละดีที่สุดอะ ไว้เนื้อเชื่อใจได้ พวกญาติทั้งหลายก่อนเนี่ยนะเมื่อเราตายไปแล้วนะเอาศพของเรามาแล้วก็ ไปส่ง พอในที่สุดก็ส่งถึงเมรุ พอถึงถึงเมรุก็จบอยู่ที่นั่นอีกไม่มีใครที่จะกระโดดเข้าไปตายกับเราอีกที ไปส่งถึงเมรุก็ต่างคนก็ต่างถอยจุดไฟละแปลว่าทำดีที่สุดแล้ว มาเล่นตัวเองก็ไปจะตามลำพังละบ้าเนี่ย ข้าพเจ้าไปตามลำพัง สรุปแล้วก็คือเงินส่งเราถึงโรงพยาบาล ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงญาติโกโหติการที่รักเคารพกันส่งไปถึงเมรุ เออพอถึงถึงเมรุ ไฟเผาเสร็จแล้วมีแต่กระดูกอะไรนี่ เผลอๆก็ยังไป ลอยอังคารลงน้ำทะเลอีกต่างหากฮะ เพราะในสุดมีแต่เราคนเดียวออกจากร่างเนี่ยเราจะไปไหนทีนี้นี่แหละ เราจะไปที่ไหนอันเป็นหน้าที่ของเราจะต้องคิดตั้งแต่เนิ่นๆนะทีนี้ ไม่ใช่ว่าวันวันใจจะขาดยังไม่คิดมาคิดกันไม่ทันกันนะ มันไม่ทันนะเราต้องคิดแต่เดี๋ยวนี้ละยังมีชีวิตอยู่ อันไหนคือคุณงามความดีอันไหนคือบุญกุศล อันไหนคือทานรักษาศีลภาวนาปฏิบัติจิตตภาวนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องจิตตภาวนาเนี่ยนะหลวงพ่อจะเน้นจุดนี้นะ เพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไรมาก มีแต่บังคับตัวเองเท่านั้นเองไม่ให้ใจคิดไม่ให้ใจของเราคิดปรุงฟุ้งซ่านเท่านั้นเองใจของเราให้อยู่นิ่ง ใจให้อยู่ในความสงบ เออเท่านั้นล่ะเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เออเป็นบุญกุศลยิ่งกว่าให้ทานรักษาศีลอีกนี่เราเอาเราควรจะเอายอดเลยนะ เออเอายอดนะคือจิตตภาวนาให้ศึกษานะศึกษาแนวแถวที่องค์หลวงตาที่ได้นำสั่งสอนพวกเรา หลวงตาที่ท่านแนะนำสั่งสอนพวกเราศึกษาฟังธรรมเทศนาของท่านฟัง หนังสือของท่าน ชุดเตรียมชุดเตรียมพร้อมนะถ้าผู้ใด ไม่มีเครื่องฟังก็อ่านหนังสือนะชุดเตรียมพร้อมหรือปัญญาอบรมสมาธินะ ถ้าว่าเราจะศึกษามากกว่านั้นก็คือประวัติของปู่มั่น ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น เราฟังเทศก็ฟังฟังเทศชุดเตรียมพร้อมฟังเทศชุดหลักใจ ที่หลวงตาแนะนำสั่งสอนพวกเราจะฟังหลายครั้งต่อหลายหน พอเข้าใจแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายวาจาใจของเรา นะเราจะมีทางออกทางเดินนะทีนี้ถ้าเราศึกษานะไม่ใช่แต่มีแต่ มัวเมาหาแต่เรื่องทรัพย์สมบัติอย่างเดียวไม่ได้นะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ ถึงจะหาขนาดไหนถึงหาเงินที่ว่าเฉลียวฉลาดปาดเปลืองขนาดไหนก็เถอะ เรื่องหาเงินพอหาได้แล้วมากๆแล้วก็ ถึงจะเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็เถอะส่งเราไปถึงถึงโรงพยาบาลเท่านั้นแหละ พอจากนั้นทรัพย์ก็หมด หมดหน้าที่ส่งถึงเราถึงโรงพยาบาล บ้านเมื่อเราตายไปแล้วก็ญาติพี่น้องก็ส่งเราไปอีกไปถึงเมรุ เออพอถึงเมรุแล้วก็นั่นแหละ บัดนี้อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโรสิยา คนอื่นใครเลยจะเป็นที่พึ่งเราได้นอกจากตัวของเรา นอกจากบุญกับบาปถ้าเราทำบาปบาปก็เป็นเพื่อนสองของเรา ถ้าเราทำบุญบุญก็เป็นเพื่อนสองของเราติดตามเราเพราะนั้นเราจะเอาเพื่อนเพื่อนบาปแล้วเราจะเอาเพื่อนบุญนะเราจะเอาเพื่อนไหนเราจะเอาเพื่อนดีหรือเพื่อนชั่วนะถ้าเอาเพื่อนชั่วก็คือบาปนะถ้าเอาเพื่อนดีก็คือบุญเพราะนั้นขอให้พวกเราเลือกนะศรัทธาญาติโยมอันนี้เป็นคำเตือนบอกกล่าวย้ำให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังแต่ไม่ใช่เอาความตายมาขู่กันนะขู่หรือไม่ขู่ก็รู้อยู่แล้วแก่ใจของพวกเรานะ ขู่หรือไม่ขู่ก็รู้แก่ใจของพวกเราพวกเราหนีไม่พ้นแน่ๆ เพราะนั้นหลวงพ่อจะมารักษาลงมารักษามาหาหมอคราวนี้ก็เถอะนะมาเพียงแต่ว่าเอารถมาเข้าอู่เท่านั้นเองถึงจะเข้าอู่ก็เถอะพอรถมันวิ่งได้แต่รถคันนี้ต้อง วันหนึ่งต้องถึงจอดแน่ๆ วิ่งไปวิ่งมาถึงอายุมันมากขึ้นมามันจะวิ่งไปได้ที่ไหนมันหลวมไปหมดแล้ว มันจะต้องทิ้ง จะต้องถอด เอาเหล็กไปละเลียงละลายใหม่อีกขายเหล็กเศษอีก เป็นดีไซเคิลไปเพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ ร่างกายมันเป็นร่างกายของพวกเราเนี่ยเป็นดีไซเคิลไม่ได้นะมีแต่เผาเสร็จแล้วก็ไป โปรยลงน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำโขงแล้วก็โปรยลงน้ำมาน้ำทะเลเท่านั้นเองนะลอยอังคารนะเนี่ย ลอยอังคาร อังคารก็คือเท่าทานนั่นนะทานเท่าทานคืออังคาร ตีนลอยกระดูกนะเพราะนั้นก็จบเพียงแค่นั้นแหละแต่ละคนนะเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านนะแต่มันไม่จบแต่เพียงแค่นั้นตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ มันคล้ายๆว่ามันไม่จบแต่ร่างตายเท่านั้น แต่ดวงวิญญาณคือตัวผู้รู้รู้เนี่ยนะตัวใจนี่นะตัวนี้นะ จะไปก่อภพก่อชาติไปในเกิดในภพภูมิต่างๆอีกเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายจะตั้งอยู่ในความประมาท ให้สั่งสมบุญกุศลสรุปแล้วนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร แล้วก็วันวันพรุ่งนี้หลวงพ่อคงจะรับ บิณฑบาตอีกสักวันหนึ่งนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะวันที่สิบสามนะ หลวงพ่อก็คงจะรับแต่เมื่อรับแล้วหลวงพ่อจะแจ้งให้ให้ทราบว่า จะมีอะไร หลวงพ่อจะไปที่ไหนแต่หลวงพ่อก็เป็นห่วง เหมือน <laughs> ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ว่าหลวงพ่อกลางจางมันไป ไม่รู้จะไปทางไหนโดดกลางจางโน่นโดดกลางจางนี่ภาวะนู่นภาวะนี่เหมือนกันเถอะ ไปทางนู้นกันเนี่ย ครูบาหลวงพ่อมาทางนี้น้อยคนอ้าวจะไงมองไปทางนี้อ๋อหลวงพ่อทางนี้น้อยมอง หลวงพ่อคนเดียวเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนทีนี้ทางนั้นโอ้มีเมตตาเออมีพระคุณกับหลวงพ่อคนนั้นโอ้มีบุญคุณกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยทุกคนมีบุญคุณหมดเลย หลวงพ่อก็ไม่รู้จะไปทางไหนผลที่สุดก็เลยจะหยุดนิ่ง ไม่รู้ทางจะไปเพราะต่างคนก็ต่างมีบุญคุณใช่ไหมล่ะ เอารับพรในตอนนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิ
ติโย วิวัชชันโตสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีขายโยโก ภาวะ ภิวันทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอากาโตเวปัสสนานังอากังธรรมังวิชาณตัง อาเกธรรม
เท
ปัสสนานังดาขีเนยเยอนุตเร อาเกธรรมเมปัสสนานังวิราโกปัสเมสุเก อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตเรง
อากาสมิง
ดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุเจวันโนจายยาโสกิติสุขังบลัง อากาสาดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมทติติภวตุสัพพมังกาลัง
ตุสัพ
บเดวตา สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
สัพ
พมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสที
ภวันตุเต ภาวะ
ตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต
ธุ